เอาไว้ให้คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ห่วงจนใคร ว่าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ ใกล้ใคร ได้แค่นี้ครับ เอ้ยวันนี้เราคุยกันไว้ว่าเราจะโปรโมทเฮ้ย อาจจะโปรโมทเพลงน้องชายอ่ะ
ลองร้องปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเนี่ย
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใจ เอาปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร เอาปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
โอ้โห มันม่วนเดมันม่วนเดมันม่วนเด
มันม่วนเด เอ้ยได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้น้องชายเขาจะปล่อยเพลงไม่ใช่เหรอ
อ่า ใช่ผมเห็นเขาโปรโมทอยู่เมื่อวาน
เพลงอะไรนะ
คนข้างถึงครับ
คนบนฟ้า
ใช่ใช่ใช่
มันร้องยังไงนะ
บออยากเป็นเจ้าบ่าวอะไร ใส่ชุดขาวเสื้อลูกสีดำ
ขี้อะไร โปรโมทเพลงให้น้องชายก่อนพรุ่งนี้น้องโจเขาจะปล่อยเพลงใหม่ครับคนบนฟ้า